เรื่องต่อไปที่มารออยู่ครับมาต่อกันเลยเป็นประสบการณ์ที่เกิดขึ้นกับตัวเองเกิดขึ้นที่วัดแห่งหนึ่งในจังหวัดพระนครศรีอยุธยาผ่านมาประมาณสัก9ปีครับชายหนุ่มคนนี้ คุณเอมาพร้อมกับเรื่องที่มีชื่อว่าผมกลัวหมาครับสวัสดีครับเอ
สวัสดีครับพี่ครับ
มาเข้าเรื่องกันดีกว่าไหนๆเคยเล่ากันมาแล้วแล้วจำได้ว่าเรื่องนั้นน่ากลัวด้วย เรื่องนี้ดีกว่าประสบการณ์กับเอเองอีกแล้วเนาะ ที่วัด
ครับ
ในอยุธยาเดี๋ยวก่อนนะไม่ใช่ที่เดิมใช่ไหม
ที่เดิมครับ
ที่เดิมเหรอ คือเหตุการณ์ในช่วงนั้นใช่ไหม
ใช่ครับ ใช่ครับผมอยู่ที่นี่มา3 ปีอะครับ
โอ้โห มาต่อกันเลยครับว่าในวันนั้นเมื่อ9ปีที่แล้วที่วัดที่อยุธยาเนี่ย ผมกลัวหมา มันเกิดอะไรขึ้นกับเอในวันนั้นครับ
ครับผมก็ขอบอก ไว้ก่อนเลยนะครับว่าแบบ อาจจะสะเทือนใจกับคนที่รักสัตว์นะครับผมขออันนี้ไว้ก่อนเลยแล้วกัน
ไม่เป็นไร
พอดีว่า ตอนนั้นอ่ะเป็นช่วงหลังที่น้ำท่วมใหญ่อะครับ เขาก็เลยให้ย้ายจาก ตึกที่ผมอยู่เมื่อที่เล่าครั้งที่แล้วอะครับ
ครับ
ให้ไปอยู่หลัง อนุสาวรีย์อะครับ มันจะมีอนุสาวรีย์อยู่ตรงกลางวัดอยู่
อืม ครับ
ผมไปอยู่หลัง ตึกนั้น
อืม
แล้วแบบคือตอนนั้นอ่ะ ถนนเนี้ยมันก็ยังแบบ เปื้อน ขี้โคลนอะไรอย่างนี้อยู่อะครับ
ครับ
เขาก็เลยให้เณรอ่ะขึ้นไปนอนอยู่ ชั้นสองชั้นสามชั้นสี่
อืม
โดยส่วนตัวผมอ่ะผมนอนอยู่ชั้นสาม อยู่ห้องที่หนึ่ง ก็คือเหมือนมันจะเหมือนตึก อันเก่าเลยก็คือมันจะมี โถงตรงกลางแล้วก็จะมีห้องฝั่งซ้ายฝั่งขวา ครับผม
ครับ
แล้ว คือ ตอนนั้นอ่ะผมนอน มันเป็นกลางตอนคืนแล้วผมนอนอยู่ ผมอ่ะรู้สึกตัวแล้ว ก็เลยแบบเดินไปเข้าห้องน้ำ พอผมเดินกลับมา ผมรู้สึกว่าเหมือนได้ยินเสียง อยู่ที่ห้องประมาณห้องสาม ผมก็เลยเดินเข้าไปดูแล้วผมก็เห็นหมา
อืมอืม
แบบ ที่เลื้อนนะครับแบบ
อ่า
ใช่ประมาณนั้นผมก็เลยแบบ โอ้โหแล้วหมาแบบนี้มันเดินขึ้นมานอนกับเนทได้ไงผมก็เลย เดินไปหาไม้มา แล้วผมก็เดินไปตีหมาตัวนั้นเลยครับ
อ๋อคือตีในที่นี้คือตีเพื่อไล่หรือตีเพื่อ ยังไง
คือตอนนั้นแบบ คือโมโหด้วยในใจตัวเองว่าแบบเออเราเป็นเณรอ่ะแล้วหมา มานอนกับเราอ่ะ หมาขี้เลื้อนด้วยอะไรอย่างเงี้ย
อืม ครับ
คือเณรก็ นอนแบบบางคนก็ไม่มีมุ้งบางคนก็นอนแบบเสื่ออะไรเงี้ยครับ
อืมอืม
แล้วมันก็มานอนอยู่กับเรา ใช่
อืมๆ
แล้วแบบ พอผมเริ่มตีหมาวันนั้นปุ๊บผมก็เลยแบบตั้งตัวเองว่าแบบเหมือนเป็นเณร ตีหมาประจำตึกอะอะไรเงี้ยครับ
อ๋อคือด้วยความที่เป็นเด็กก็เหมือนรับหน้าที่คอยไล่หมา งี้
ใช่คือ แบบ ผมก็ชอบแบบตื่นตี 2ตี 3เนี้ยประจำผมก็เลยแบบมีไม้ประจำกายเงี้ยไม้แบบไม้หน้าสามเลย
โอ้โฮ
ก็ <laughs> ก็เดินแบบเดินดูทุกห้องเงี้ยเดินดูชั้นสองชั้นสามชั้นสี่เจอหมาผมก็ตีไล่มันแบบตีก็ไม่ได้ตีแบบตีเบาๆอะตีแบบ
อ้อ อืม
ตีจนแบบกระเพกอะไรอย่างเงี้ยตีเลือดไหลเลยอะไรอย่างเงี้ยฉี่แตกอะไรเงี้ยใช่คือแบบ
อืม โอ๊ย เออ
คือตอนนั้นผมก็ไม่ได้คิดถึงเรื่องบาปเลยนะแต่
ครับ
ผมเป็นเณรแต่ผมก็ไม่ได้คิดถึงเรื่องนั้นผมคิดแค่ว่าแบบ คือมันไม่ควรมานอนกับเราอ่ะ
อืมๆ
ใช่ จนมีวันหนึ่ง วันนั้นอ่ะคือไม้หน้าสามอ่ะผมหาย ผมก็เลยไป เจอ ท่อนแบบเหมือนเป็นเหล็กอะครับ
ครับ
ใช่เป็นเหล็กที่เหมือนเขาเอามายังไงอะแบบเหมือนทำราวตากผ้าครับ ผมก็เก็บไว้มันคือมันพอดีมือเลยผมก็เลยเก็บไว้ใต้หลังโต๊ะ
อืม
แล้ววันนั้นอ่ะ ผมนอน แล้วผมก็ตื่นมาช่วงแบบเวลานี้เลยประมาณตี 2:30
ครับ
ผมก็แบบ ถือเหล็กด้านนี้แหละ เดินตั้งแต่ชั้นสองขึ้นชั้นสาม แล้วก็ไปชั้นสี่
อืม ทำหน้าที่เรา
คือวันเนี้ย
อ้อ
ใช่ใช่ครับ คือวันเนี้ย แปลกตรงที่ไม่มีหมา แล้วไม่ได้ยินเสียงอะไรเลย
ครับ
ผมเลยเดินกลับมาที่ห้องที่ตัวเองนอนครับ แล้วปรากฏว่า มันมีหมาขี้เลื้อนมานอนบนที่นอนผม
โอ้โฮ
ใช่ผมเลยแบบคือตอนนั้นบันดาลโทสะเลยแบบ อยากไอ
อืม
คือกำเหล็กอยู่ครับก็คือฟาดไปที่หน้ามันเลยแบบ
โอ๊
ฟาดไปที่หัวมันอะแรงมากจนแบบเสียงมันร้องเอ็งเอ็งเอ็งแบบแรงมากรุนแบบ
ย อืมๆ
ลั่นลั่นตึกเลยครับผมก็มันก็วิ่งหนีออกไปผมก็วิ่งตามไล่ไปฟาดมันฟาดฟาดฟาด
อ๋อด้วยความโมโหอืม
ใช่ครับคือฟาดจนแบบคือเหมือนขาหลังทั้งสองข้างมันแบบ มันเดินไม่ได้จนมันเหมือนมัน คานกันแล้วฉี่ก็ราดเต็มตึกเลยอะไรเงี้ย
อ้ออืม
คือ มันทำให้ผมแบบ ผมนอนบนเตียงไม่ได้ผมนอนบนเสื่อไม่ได้ผมก็ต้องไปนอนกับเพื่อน ใช่ แล้วหลังจากวันนั้นอ่ะ
อืม
ผมก็ไม่เห็นหมาตัวนั้นอีกเลย ไม่เห็นหมาขี้เรื้อนตัวนี้อีกเลย
ครับ
ผ่านไปได้สักประมาณ 3-4 วันครับ วันนั้นอ่ะคือตอนพอหลังจากหมาตัวนี้มันไปผมก็ไม่ได้เริ่ม ไปดูหมาแล้วครับ
ครับ
ก็นอนอยู่กับที่เฉยๆ จนวันนั้นอ่ะผมตื่นขึ้นมาผมก็เลยแบบ ลองดูสักหน่อยดิเผื่อแบบ เราไม่ได้ดู3-4 วันแล้วมันน่าจะมีหมาอะไรเงี้ย ผมก็เลย ลุกขึ้นแล้วก็หยิบเหล็กด้ามนั้นอ่ะ เดินไปที่โถงตรงกลาง แล้วไอ้โถงตรงกลางอะครับ สุดปลายทางอะ มันจะเป็นห้องน้ำ แล้วมันก็จะ
อืม
มี แท้งน้ำอะครับใหญ่ๆอยู่ ฝั่งซ้ายของแท้งน้ำอะมันจะมีหน้าต่าง แล้วหน้าต่างอะมันเปิดอยู่มันจะมีแสงพระจันทร์อะส่องเข้ามา แล้วมันก็กระทบไปที่แท้งสแตนเลสอันนั้นนะครับ
ครับ อืม
มันก็เห็นเป็นพระจันทร์เป็นแสงพระจันทร์อยู่สีขาวๆอะไรเงี้ย ผมมองไปอะครับ ผมเห็นเป็นเงา แบบ ประมาณหมาครับประมาณหมาแบบตัวใหญ่หน่อยคือแบบมันวิ่งจากฝั่งซ้ายของห้องน้ำไปฝั่งขวาห้องน้ำวิ่งไปวิ่งมาวิ่งไปวิ่งมาได้ประมาณสัก
ครับ
5-6 ตัวได้ครับ
อืม
วิ่งไปวิ่งมาวิ่งไปวิ่งมาอยู่อย่างนั้นอะ จนแบบ ผมกำเหล็กอันนั้นอะแล้วผมก็ยืนอยู่ตรงนั้นแล้วผมก็บอกว่า มาดิมึงมาดิเนี่ยกูมีเหล็กอยู่มึงมาดิอะไรเงี้ย
อืมอืม
แล้วสักพักหนึ่งมันก็มีหมา เป็นเงาตัวนั้นไอ้เงาอันนั้นอะ หยุดอยู่ตรงกลางตัวหนึ่ง พอมันหยุดปุ๊บแล้วมันความรู้สึกผมอะเหมือนว่า เงานั้นอะมองมาที่ผม
ครับ
แล้วสักพักหนึ่งเงาทั้งหมดอ่ะมันก็มารวมอยู่ที่เงาเดียวกันอ่ะรวมรวมรวมแล้วมันก็ใหญ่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 กว่าแท้งอ่ะครับแท้งน้ำอ่ะ
ฮะ อาๆๆ
ผมก็เลยแบบ ผมรู้แล้วแหละว่ามันไม่ใช่หมาผมก็โยนเหล็กแล้วเสียงเหล็กมันก็ดังแก้งก้องแก้งก้องแก้งก้องแก้งไปผมก็วิ่ง กลับมาที่ห้องแล้วก็นอนคุมโปง
ครับ
แต่มันไม่แค่นั้นอ่ะพี่มันแบบมันได้ยินเสียงคือพี่ เคยได้ยินเสียงเล็บหมาแบบเวลาวิ่งเร็วๆแล้วมันแบบ มันไปขูดกับพวกพื้นนะครับแกบกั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 บอะไรเงี้ย
อืมๆ
เสียงเล็บหมาครับใช่คือมันวิ่งแบบวิ่งอยู่ตรงห้องโถงตรงกลางอ่ะวิ่งไปวิ่งมาวิ่งไปวิ่งมาคือได้ยินอย่างนั้นอ่ะ
ครับ
แล้วมันก็เหมือนแบบวิ่งวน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 อยู่รอบๆเตียงผม แล้วพอสิ้นเสียงนั้นอ่ะมันก็มีเสียงหมาหอน แบบ โอ้ แบบ ประมาณ 6-7 ตัวได้พี่แบบ เป็น
อืม
สิบๆน่าจะเป็นสิบๆได้
ครับ
มันหอนอยู่อย่างนั้นจนแบบผมทนไม่ไหวผมก็เลย ออกจากเตียงตัวเองแล้วก็ไปมุดอยู่กับเพื่อนแล้วก็นอน ครับผม แล้วผมก็แบบ เรียกเพื่อนอ่ะ เฮ้ยตื่นมาก่อนตื่นมาก่อนตื่นมาอยู่กูก่อนจนเพื่อน มันรำคาญมันก็เลยตื่นขึ้นมาแล้วมันก็บอกมึงเป็นอะไร บอกกูเจอผีหมากูเจอผีหมาอะไรเงี้ยมันก็บอกว่า ก็มึงอ่ะไปตีหมาบ่อยเห็นไหมล่ะหมามันเลยมาเตือนมึงอ่ะ ผมก็เลยแบบ เอออาจจะใช่ก็ได้วะอะไรเงี้ย
อืม
ผมก็เลยคุยกับเพื่อนว่าแบบเออหลังจากวันเนี้ย กูจะไม่ตีหมาแล้ว
อืมอืมอืม
แล้วมันก็บอกว่าเออมึงก็นอนกับกูนี่แหละ แล้วก็นอนกัน
ครับ
ครับ จนถึงตอนเช้าอ่ะ ผมก็ไปทำวัดผมก็นึกถึงหมาตัวที่ผมเคยตีไปคือหมามันไม่ได้มีแค่ตัวเดียวนะมันก็มีแบบสองสามตัวที่ชอบขึ้นมานอนแต่มันก็ไปขี้เรื้อนทุกตัวอะไรเงี้ย
อืม ก็มันก็ติดติดกันอืม
ใช่ผมก็ ใช่ใช่ครับ ผมก็แบบนึกถึงหมาตัวที่ผมตีไปที่หน้าครับเป็นไอตัวที่มันมานอนบนเตียงผมอะ
อ๋อ
ใช่เพราะว่าตอนที่ผมตีอะ เหมือนหูมันน่าจะฉีกแล้วเลือดมันก็กระเด็นมาโดนเตียงผม
ครับ
ครับ ผมก็เลยแบบ นึกถึงตัวนั้นอยู่จน คือทุกคืนหรือว่าตอนเช้าเนี้ยผมก็ไม่เคยเห็นหมาไอตัวนี้เลยตัวที่ผมตีเนี่ย
อืม
หายังไงก็หาไม่เจอ
ครับ
จนเวลาผ่านไปได้สัก 2-3 วันเนี่ยแหละครับมันก็มีเพื่อนอีกคนนึง มันเดินมาแล้วมันก็บอกว่า เฮ้ยเอ ไอหลังบ่อ มันมีหมาตัวหนึ่งอ่ะโดนตัวเงินตัวทองกินอยู่ แบบเป็นศพแล้วอืดแล้วตัวเงินตัวทองก็กินอยู่
เหรอ เออ
ใช่ผมก็เลยแบบ ฮะ มีหมาโดนตัวเงินตัวทองกินเหรออะไรเงี้ยผมก็เลยไปดูศพ ก็ พอไปดูว่าปรากฏว่าก็เป็นหมาตัวนั้นแหละครับ
อ๋อ
ใช่ก็คือ ที่ตอนที่ไปเจอก็คือท้องก็เวอะไปหมดแล้ว
คือไม่รู้ว่ามันตายเพราะอะไร เพราะถูกกัด
ใช่ครับคือ
หรือว่ามันเพราะมันเจ็บจากที่เราตีหรือเปล่าก็ไม่รู้
ใช่ครับ
อืมอืมอืมแล้วยังไงอ่ะ
คือ ท้องมันเวอะไปเพราะว่ามันโดนตัวเงินตัวทองกินไปกินพวกไส้อะไรเงี้ย ผมก็เลยแบบ คือตอนนั้นก็กลัวกลัวแล้วแหละกลัวตัวเองบาปแล้วแหละตอนนั้นอะว่าแบบ ไอ้ที่มันตายมันน่าจะช้ำในจากเราหรือเปล่าอะไรเงี้ยมันเลยมา
ครับ
ตายตรงนี้อะไรเงี้ย
อืม
ผมก็เลยไล่ตัวเงินตัวทองไป แล้วผมก็ จับขาไอ้ตัวไอ้ศพหมาตัวเนี้ยแล้วก็ไปฝัง
อ๋อ
พอฝังเสร็จผมก็แบบ รู้สึกไม่ดีอ่ะทำไงก็รู้สึกไม่ดีไปสวดมนต์ทำวัดเช้าทำวัดเย็นยังไงก็รู้สึกไม่ดี
ครับ
มันรู้สึกเหมือนแบบ เหมือนเราทำเขาไปแล้วอ่ะ แล้วมันกลับไป ย้อนกลับไปไม่ได้แล้วอะไรอย่างเงี้ย
อืม
จนมาถึงทุกวันเนี้ยครับ
ก็คือ
ก็
อ๋อ หลังจากนั้นคือรู้สึกสำนึก
ประมาณนี้ครับผม ใช่ครับ
อืมพอรู้สึกสำนึกเนี่ย มันไปทำอะไรบ้างอะเราไป เป็นเณรที่ดีขึ้นสวดมนต์อุทิศส่วนกุศลให้น้องหมาตัวนั้นหรือหมาตัวอื่นๆที่เราไปทำเขาไหม
มันก็ อยู่ในภายในปีนั้นนะครับแบบคือเหมือนผมก็จะไม่ หนีทำวัดจะแบบ ขึ้นทำวัดตลอดอะไรเงี้ยแล้วก็นึกถึงหมาตัวนี้ตลอดว่าแบบ เออเราไม่น่าไปทำเขาเลยอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
ครับผม
แล้วมีเรื่องของเขาเรียกอะไรอะ เรื่องของกรรมมั้งไหมที่ตามมาหาเราหลังจากเราไปทำร้ายน้องหมาหลายๆตัวเนี่ย
นี่แหละครับผมจะพูดอยู่ว่าแบบ
เออยังไง
เรื่องกรรมเนี่ยแหละครับเพราะว่า
อ๋อ
คือหลังจากที่ผมสึกมาเนี่ยก็ ผ่านมาได้9 ปีแล้วเนี่ยครับผม มาโดนรถชนเนี่ยแหละครับ
อืม
ใช่เมื่อ9 เดือนที่แล้วแล้วก็ ตอนนี้ก็ยัง ขาไม่มีความรู้สึกทั้งสองข้างเลยตอนนี้ <laughs> ก็น่าจะเป็นที่ใช่ครับ
จริงเหรอ เฮ้ยพูดไปเล่น
ใช่
เดี๋ยวนะคือเท่ากับว่าเอาขออนุญาตนะคือเดินไม่ได้เหรอ
คือตอนนี้ผมเดินเดินได้ครับแต่ว่าคือขาไม่มีความรู้สึก
หมายถึงยังไงช่วงไหนของขา
คือมัน ตั้งแต่เข่าลงไปครับไม่มีความรู้สึกคือกระดกนิ้วไม่ได้
แต่เดินได้
ใช่ครับ
อ๋อเหรอเออเพิ่งรู้ว่าแบบมีอย่างนี้ด้วยคือไม่รู้สึกในที่นี้หมายถึงว่าหยิก โดนอะไร
ใช่หยิกก็ไม่เจ็บครับ
ไม่เจ็บแต่เราเดินได้
ใช่ครับ เดินได้ครับ
คือเอาง่ายๆว่าเหมือนประสาทสัมผัสมันหายไป
เส้นประสาท ขาดครับผม
โอ้
ใช่
อ๋ออ๋อซึ่งตัวเราเองอะ ตัวเอเองคิดว่าเป็นเรื่องของเวรกรรมไหม
ผมว่า ชัดชัดชัดเลยแหละครับ เพราะว่าไอตอนที่ตีเขาอะก็คือ
อืมอืม
ผมเน้นไปที่ขาหลังสองข้างเลย
ครับ
ใช่ครับ
ก็ คือจริงๆแล้วเนี่ย คือฟังมาเนี่ยต้องบอกว่าเอพี่ก็พูดตรงๆอะเนอะตอนที่เอเล่าตอนที่ตีตอนที่อะไรอย่างเงี้ย คือพี่เป็นคนหนึ่งที่โอ้โหทาสหมาทาสแมวคือรักแล้วก็เจอที่ไหนก็เล่นก็อะไรอย่างเงี้ยเกิดปีหมาด้วย
ครับ
ก็รู้สึกอะรู้สึกแบบอุ้ยทำไมใจร้ายทำไมอย่างเงี้ยแต่ส่วนหนึ่งพี่ก็เข้าใจว่าโอเค เรื่องมันผ่านมาโหร่วมเกือบ10 ปีแล้วอะถูกไหม
ครับ
เข้าใจว่าในอารมณ์ตอนนั้นอารมณ์ที่เป็น เอยังเป็นเด็กคืออยู่ในวัดมันก็พูดตรงๆก็อาจจะพระท่านอาจจะไม่ได้สอนเรื่องอะไรพวกนี้ละเอียดมากนักเพราะว่าอยู่กันเยอะ ถูกไหมถ้าท่านรู้ท่านก็สอนแหละแต่กลายเป็นว่าเราอ่ะมันเหมือนว่าเป็นเด็กอ่ะมันก็คึกคะนองเจอหมาก็ตีเจอหมาก็ตีโดยที่ไม่คิดอะไรถูกป่ะ แต่พอเหตุการณ์มันเกิดขึ้น
ครับ
เราก็รู้สึกสำนึกอ่ะอันนี้พี่โอเค หลังจากนั้นรู้สึกว่าเฮ้ย มันโอเคเจอผีอันนึงผีหมา มาอันนึงมันเสียชีวิตเราไปฝังให้แล้วก็ประพฤติตัวเป็นคนดีแล้วก็เป็นเณรที่ดีอันนี้สำนึกโอเคเข้าใจได้ว่า ยังเขาเรียกว่าคนทำผิดและยังกลับใจเนี่ย โอเคแต่สิ่งที่มัน ชัดเจนที่มันสะท้อนเรื่องนี้เลยนะก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นกับเอตอนนี้ ที่ประสบอุบัติเหตุ แล้วขาไม่รู้สึกเนี่ยมันชัดเจนมากๆเลยอ่ะ
ครับ
อ๋อ
ใช่
ซึ่งเป็นสิ่งที่ฟังแล้วก็ อะไรอะพี่คงไม่ไป พูดอะไรกับเอหรือว่าไปพูดอะไรกับคุณผู้ฟังมากไปกว่านี้เพราะว่าในเรื่องเนี้ย ฟังแล้วมันจบด้วย เหตุผลและเวรกรรม ที่มันย้อนกลับมาหากับคนที่ทำขออนุญาตเอนะพี่ขออนุญาตพูดนะ
ได้ครับได้ครับ
ซึ่งมันเป็นเรื่องชัดเจนมากครับคุณผู้ฟัง
พูดได้เลยครับผม
เอ ได้รับสิ่งที่ สมควรที่จะได้รับ พี่พูดอย่างนี้นะพูดตรงๆนะก็คือเป็นกรรมที่เคยทำแต่ส่วนหนึ่ง
ครับ
มันก็อาจจะเป็นเรื่องที่ ถ้าเอไม่สำนึกในวันนั้น เออาจจะต้องพิการหรือเสียชีวิตจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอุบัติเหตุถูกไหม
ครับ
ก็คือยังมีเขาเรียกว่ายังมีส่วนที่มา ชดใช้ชดเชยแล้วก็มากลับตัวได้ไม่อย่างนั้นถ้า A ยังไม่สำนึกในตอนนั้นวันนี้อาจจะไม่มี A มานั่งเล่าเรื่องกับเราในวันนี้ ประมาณนี้นะยังไงก็
ใช่ครับผม
ขอบคุณจริงๆขอบคุณที่มาเล่าเรื่องนี้ให้ฟังเพราะว่าพี่เชื่อว่ามีหลายๆคนที่ไม่กล้าเล่าความผิดของตัวเองไม่กล้าเล่าในสิ่งที่ตัวเองเคยทำผิดแล้วเป็นอุทาหรณ์ให้กับคนอื่นนับถือน้ำจิตน้ำใจเอมากที่โทรมาเล่าเรื่องนี้นะ
ครับ
ยังไงก็ถ้ามันเป็นไปได้วันหนึ่งก็ขอให้เอกลับมาสุขภาพดีแล้วก็หายจากในสิ่งที่เป็นอยู่แล้วกันเนาะ
ขอบคุณครับพี่ครับ
โอเคมีโอกาสได้พูดคุยกันครับเอสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ก็อย่างที่บอกแหละครับว่า ใช้วิจารณญาณในการรับชม